สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าแปลงที่ 15 ที่ดินในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นกอล์ฟคลับรังสิต วังน้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ขนาด 502 ตารางวาค่ะนะคะ ราคาต่อตารางวาอยู่ที่ 15,000 บาท คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้คุยกันได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ที่ดินแปลงงามๆนะคะด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าหาด้านหน้าถนนนะคะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ กว้างนะคะ กว้างมากนะคะ แล้วก็ ด้านหลังค่ะ ที่ดินแปลงนี้ติด lake ติดวิวกรีนกอล์ฟสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ ปลูกบ้านได้งามมากค่ะ ที่ดินขนาด 502 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้คุยกันได้ทุกเงื่อนไข ที่ดินแปลงงามในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นกอล์ฟคลับรังสิตวังน้อยพระนครศรีอยุธยาเดินทางสะดวกสะดวกค่ะคุณลูกค้าค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดค่ะคุณลูกค้าณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ที่ดินผ่อนได้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ